สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร เราไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก่อนนะครับ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าครับ การมีฟ้าฝนของไทยและสปป.ลาว เอฟ ซี แฟนคลับของผมนั้นยังคงขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยควบคุมอากาศก็คือร่องมรสุมหรือร่องฝนที่พาดผ่านอยู่ตอนบนของไทยและลาวเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนบนนะครับกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ตอนนี้มีกำลังค่อนข้างในระดับกำลังปานกลางนะครับความหมายของลักษณะอากาศในวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมจึงยังคงจับกลุ่มการมีฝนตกหนักมากกว่าเพื่อนอยู่ในภาคเหนืออีสานตอนบนและภาคตะวันออกครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับปัจจัยควบคุมอากาศทั้งสองตัวการนี้อยู่นะครับส่วนบริเวณอื่นๆครับยังคงเหมือนเดิมก็คือผลกระทบก็จากลมมรสุมและร่องมรสุมที่มีอยู่นั้นไปไม่ถึงท่านมากนักหลายๆท่านจึงยังมีฝนได้แบบเล็กน้อยถึงปานกลางหรือบางคนก็ยังคงไม่ได้ฝนอยู่เช่นเดิมนะครับทราบข้อมูลแล้วก็วางแผนปรับตัวรับมือกันต่อนะครับอย่างไรก็ตามในระยะเจ็ดวันข้างหน้าก็มีแนวโน้มว่าฝนจะมีการเพิ่มขึ้นได้อยู่นะครับแต่เน้นๆฝนหลักๆก็อยู่ตามขอบของตอนบนๆของประเทศและด้านรับลมมรสุมทางด้านตะวันตกของประเทศตั้งแต่เหนือจดใต้และภาคตะวันออกอยู่นะครับส่วนคนตรงกลางๆของประเทศนั้นก็ต้องอึดเพิ่มครับหากใครต้องการน้ำในระยะนี้สำหรับเรื่องของคลื่นลมทะเลศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและแนวโน้มก็จะเป็นแบบนี้ใน เจ็ด วันข้างหน้าด้วยนะครับอันดามันตอนบนตั้งแต่ระนองขึ้นมานั้นคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนอันดามันตั้งแต่พังงาลงไปครับก็รวมถึงอ่าวไทยด้วยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ ย้ำคนในตอนบนของประเทศและภาคตะวันออกที่ยังเจอกับฝนตกหนักกันได้อยู่นะครับใครมีฝนให้ระวังอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มครับเปิดพื้นที่ระวังน้ำท่วมน้ำหลากและดินถล่มตามภาคต่างๆตอนนี้มีหลายอำเภอนะครับในพื้นที่จังหวัดที่เห็นนี้คือภาคเหนือมี สิบสอง จังหวัดอีสานมี เจ็ด จังหวัดและภาคตะวันออก สี่ จังหวัดนะครับส่วนการระวังเรื่องของระดับน้ำล้นตลิ่งเพื่อรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมขังก็มีในลำน้ำงาวแม่สายปายลาวน่านยมแควน้อยป่าสักกำและแม่น้ำตราดนะครับใครอยู่ในหรือใกล้พื้นที่เหล่านี้ต้องปรับตัวรับมืออย่างใกล้ชิดไม่งั้นจะเสียหายได้นะครับ เตือนต่อกับความร้อนตอนกลางวันศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมทุกภาคจะมีโอกาสเจออุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศานะครับและก็ที่สำคัญเที่ยง ยี่สิบสอง นาทีศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคมนั้นแสงที่ตั้งฉากตอนเที่ยงวันจะกลับมาตั้งฉากตระหง่านอยู่กลางศีรษะของคนกรุงเทพและปริมณฑลอีกครั้งนะครับไงก็ปรับตัวที่ต้องยังรับมือกับความร้อนและรังสี ยู วี ที่มีค่าสูงในเกณฑ์อันตรายที่จะเกิดขึ้นในช่วง เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงของวันศุกร์นี้ด้วยนะครับ ปิดท้ายย้ำเตือนใครเดินทางไปญี่ปุ่นสุดสัปดาห์นี้ศุกร์ที่ สิบหก สิงหาคม พายุไต้ฝุ่นออมปืนจะเฉี่ยวเข้าใกล้กรุงโตเกียวทำฝนตกหนักและลมแรงไปจนถึงวันเสาร์เลยนะครับ เช็คสภาพอากาศก่อนออกเดินทางและเตรียมไปเจอกับฝนหนักด้วย และอัปเดตพายุในภูมิภาคบ้านเราในปีนี้เกิดขึ้น แปด ลูกแล้วนะครับ ลูกล่าสุดมีชื่อว่าอูคง หรือหงอคง ซึ่งเป็นชื่อจากจีน พายุลูกนี้อยู่ในทะเลทางตะวันออกของญี่ปุ่นล้วนๆไม่มีผลกระทบกับใคร และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทย โดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะ นี่คือ สามร้อยสิงศา Go Green สวัสดีครับ